คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
โอเคค่ะก็สวัสดีด้วยนะคะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะจ๊ะวันนี้เรามาอีกแล้วค่ะคักอิหลีนะจ๊ะพกทุนมา แปดร้อยสามสิบ สนุกกับค่ายูฟ่าพีเจแปดแปดกันได้เลยทีเดียวเชียว อ่ะ ทุนที่เท่านี้ปรับ bet เป็น สี่สิบห้า ดีหรือเปล่า โอเค สี่สิบห้ารายการนะจ๊ะไปยาวๆสวยๆเด้อมือนี้เนอะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ มาแล้วรอบแรกโอ้โห สวย วายโลนะจ๊ะ ฟันดอกนี้ไปห้าตัว อืมขวานเกือบแตกแต่ไม่เป็นไรยังไปต่อกับแจกัน สวยๆ โอเค โอ้สองร้อยสี่สิบดอกแรกมาก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะจ๊ะ ไม่รุ่งก็ร่วงนะจ๊ะ โอ้โหองุ่น combo ดีเก้าสิบ combo แรก combo ที่สองมาไหม โอ้โห มาหนึ่งเท่าตัวเลยนะหนึ่งเท่าของทุนเลยนะท่านผู้ชม โอ้ สิงโตดอกนี้โอ้โหสวยมาก combo แรกหกร้อย combo ที่สองอุ้ยโล โลคัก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 ลายสามร้อยสิบห้าโอ้โหพี่น้องจ๋ายังไงโอ้โหเป็น big win อเมริกา win ท่านผู้ชมเก้าร้อยสิบห้านะจ๊ะโอ้โห free spin เกือบล่อไปแล้วนะ เออ ไอจะขยี้รูอยู่ให้รัว ไอจะขยี้อยู่ให้แหลกคืออ่ะสิบห้า combo แรกนะจ๊ะเออ combo ที่สองมงกุฎงามงาม สี่สิบห้านะจ๊ะอูแจกันอือหือขาดแถวที่สองอีกตัวเดียวนะท่านผู้ชมอ่าไปต่อกันเลยนะดอกนี้วายจอแล้ววายจอแล้วเจ็ดสิบห้า combo แรก combo ที่สองขวานแตกไหมเกือบไปถ้าขวานแตกนี่รู้เรื่องกระเบื้องแตกเลยนะเปลี่ยนแจกันเป็นหวานได้หน่อยก็คงจะดีนะอุ้ยองุ่นดอกนี้และโลด้วยโอ้โห combo แรกสี่สิบห้าทุนคืนแล้วเอ้ยแจกันแจกันก็มาอู้ combo นี้สิบห้าอันนี้คือเป็นกำไรแล้วนะท่านผู้ชมเมื่อทุนเพิ่มก็ขยับ bet เอ้ยขยับ bet เออถูกแล้วนะอ่ะร้อยห้าสิบท่านผู้ชมไปแตกแตกหน่อยแตกแตกกันสักหน่อยอ่ะคาบดีร้อยห้าสิบเออกำไรต้องมาแล้วป่ะอุ้ยนั่นไงวายและแจกันท่านผู้ชมอุ้ยโลแตกโลแตกหรือว่าขวานแตกอือหือเสียใจอ่ะมันไปต่อไม่ได้นะท่านผู้ชมเออกำไรยังต้องร้อยหนึ่งนะโอ้โบนัสโบนัสดอกนี้โอ้โหไม่มีให้ฟันนะท่านผู้ชมอุ้ยมา combo นี้ห้าสิบจัดไปอย่าให้เสียนะจ๊ะเออ โลว่ายังไงอุ้ยดอกนี้อีกสวยๆ combo นี้สามร้อยห้าสิบโอ้โหหวานหมูหวานเจี๊ยบสุดปังปุริเย่นะโอ้โหโดน combo เดียวไปเนี่ยก็คือกินเรียบนะท่านผู้ชมมาแล้วดอกนี้สองร้อยนะจ๊ะฟันกับโลท่านผู้ชมอือหื สุดยอดไปเลยจ้าพี่สาวนะจ๊ะ มา โอเคสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะจ๊ะ พกทุนมาน้อยแต่ก็แตกไปแล้ว สุดปังกันเลยทีเดียวเชียว แล้วก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม บ๊ายบายค่ะ